Outside the box นอกกรอบคำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำพูดและเสียงที่ไม่น่าฟัง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ดูและฝากติดตามด้วยนะ
ต้องขออภัยด้วยครับ อาจมีภาพที่ดูไม่เต็มตัวเป็นบางส่วน ต้องขอโทษด้วยครับ
เมื่อวานนะ
ครับ
ไปซื้อบ้านมาประมาณยี่สิบกว่าหลังอ่ะ เงินมันเหลือเนาะ
ใช่
แต่คนอ่ะยืมเงินบ่อยมากเลยทำไงดีก็ไม่คืน ถือว่าทำบุญไปเนาะ
น่าใช่เพราะเราก็เหลือเยอะอยู่แล้วนาย
อืมใช่ เรามีพันล้านโอ้โหธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ครับธรรมดา
เว้ยไปทำบุญที่วัดมา
ครับนาย
ขับรถซุปเปอร์คาร์อะไรตัวใหม่ ราคา ยี่สิบ ล้านหยิบเงินหลังตู้เย็นมา พอดีที่บ้านทำธุรกิจคอนโด
โอ้ทำไมครับนาย
คือแบบไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เงินมันเหลือ
ไม่เหลือจริงๆเลยนะอืม
ทำบุญสักหน่อยดีกว่า
กี่บาทครับนาย
สักยี่สิบ
เงินมึงเหลือ
เอาเฮ้ย สวยเลยพวกอย่างเงี้ย
อ่าเงินมาครึ่งนึงนี่
ได้เลยครับนาย
ไม่ยอมอ่ะ มา มาครึ่งนึง
ได้เลยครับ
ฮะมึงจะคิดจะเกทับกับกูอ่ะ
เอาแล้วมึงทำไมอ่ะ
เอามาครึ่งนึงนี่
โอ้ได้เลยครับ
ไม่ครึ่งนึง
ได้เลยครับนาย
เอามาให้หมดเลย
โอ้ได้เลยครับนาย
เสียปอนทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
นายครับเอาไปให้หมดเลยพี่พี่บาทครับ
ไม่เป็นไรกูสู้
อ่ะโทรศัพท์
นายครับเราก็มี
อ่ะทำไมอะ
ทำไมยังไม่หมดอ่ะ
เอายังไม่หมด
ได้ครับ
กุญแจคอนโด
อ่ะ
อืม
กุญแจรถสปอร์ต
โอ้
ตัวอะไรอีก
เอาอะไรครับ
อะไรอีก
ยอมไหม
นาฬิกากุชชี่ เอาอะไรอีก
ไอโฟนสิบสอง
โอ้โหไอโฟนสิบสองไอโฟนยี่สิบ
โอ้มันยังไม่หมดอ่ะทุกคนรถสปอร์ตยี่สิบล้าน
โอ้อยากเป็นขอทานเลย
ไม่รู้จะทำไงแล้วรอกูแป๊บ
เอาเฮ้ยนายไปไหนอะ
ไปปล้นร้านทอง
เอา